สวัสดีค่ะเด็กๆวันนี้นะคะ กลับมาพบกับคุณครูนายนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้นะคะ สัตว์น่ารักนะคะ ซึ่งเมื่อวานนะคะ คุณครูนายนะคะ ก็ได้ให้ความรู้กับเด็กๆไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับประเภทของสัตว์เลี้ยงนั่นเองนะคะ ในส่วนของวันนี้นะคะ คุณครูนายนะคะมีสาระดีๆนะคะ เกี่ยวกับลักษณะของสัตว์ต่างๆนะคะ มาฝากเด็กๆนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เนื้อหานะคะ วันนี้นะคะคุณครูนายนะคะ มีคำคล้องจองนะคะ เด็กๆมาฝากเด็กๆนะคะคำคล้องจองมีชื่อว่าสัตว์น่ารักนะคะคำคล้องจองจะมีเนื้อหาเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวนะคะคุณครูนายนะคะ จะพาเด็กๆนะคะ ไปท่องคำคล้องจองกันนะคะ ไปกันเลย ค่ะเด็กๆสำหรับคำคล้องจองนะคะ มีชื่อว่าสัตว์น่ารักนะคะคำคล้องจองของเรานะคะ แต่ก่อนนะคะที่เราจะไปท่องคำคล้องจองนะคะ คุณครูนายนะคะ ขอทำข้อตกลงกับเด็กๆก่อนนะคะ ข้อตกลงของเรามีอยู่ว่านะคะ คุณครูนายนะคะ จะท่องคำคล้องจองสัตว์น่ารักให้เด็กๆฟังหนึ่งรอบนะคะ รอบแรกเนี่ยเด็กๆยังไม่ต้องท่องตามนะคะ ให้เด็กๆฟังคุณครูนายก่อนนะคะพอคุณครูนายท่องให้ฟังจบหนึ่งรอบแล้วนะคะ เด็กๆถึงจะท่องตามคุณครูนายนะคะ เริ่มแล้วนะคะ เราจะไปอ่านคำคล้องจองพร้อมกันนะคะ สิงโตน่ารักร้องทักกระต่ายป่า หมีน้อยเลิงล่า เจ้าลาดีใจ ลิงจ๋อแสนซน พูดปนหัวเราะไก่ แมวเหมียวสดใส ช้างใหญ่ใจดีเป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆคำคล้องจองของเราต่อไปนะคะ จะเป็นตาของเด็กๆนะคะ ท่องตามคุณครูนายนะคะ ไปทีละวรรคนะคะ เด็กๆเริ่มกันเลย สิงโตน่ารัก ร้องทักกระต่ายป่า หมีน้อยเริงล่า เจ้าลาดีใจ ลิงจ๋อแสนซน พูดปนหัวเราะไก่ แมวน้อยสดใส ช้างใหญ่ใจดีเด็กๆสามารถนำไปท่องต่อได้นะคะคำคล้องจองของเรานะคะ สั้นๆง่ายๆแต่ได้ใจความนะคะ ค่ะสำหรับคำคล้องจองในวันนี้นะคะ คุณครูนายก็ฝากให้เด็กๆนะคะ ไปท่องกันต่อนะคะ เพื่อเด็กๆเนี่ยจะได้พัฒนาทางด้านภาษานะคะ ทักษะการอ่านการพูดนะคะค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของสัตว์นะคะ จะมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยค่ะ ค่ะเด็กๆต่อไปนะคะ เราก็จะมาเรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะทั่วไปของสัตว์นะคะ อันนี้คุณครูนายยกตัวอย่างมาแบบองค์รวมนะคะ เด็กๆที่คุณครูนายเนี่ยเคยพบเจอหรือว่าคุณครูนายเนี่ยเคยพบเห็นมานะคะ ลักษณะของสัตว์นะคะ ที่คุณครูนายพบเจอหรือว่าพบเห็นมานะคะ ก็จะมีนะคะ ลักษณะดังนี้นะคะ บางตัวตัวใหญ่นะคะ บางตัวก็ตัวเล็กนะคะ บางตัวเนี่ยมีหาง บางตัวไม่มีหางนะคะ บางตัวมีขา บางตัวไม่มีขานะคะ บางตัวมีปีก บางตัวก็ไม่มีปีก บางตัวมีขน บางตัวไม่มีขนนะคะ อันเนี้ย ขึ้นอยู่กับลักษณะของสัตว์ที่แตกต่างกันไปนะคะ ซึ่งตัวอย่างที่คุณครูนายนะคะ ยกมาให้เด็กๆดูนะคะ มันอาจจะมีมากกว่านี้นะคะ ที่เด็กๆเคยพบเจอนะคะ ไม่มีขาไม่มีขนนะคะ บางตัวมีงา มีงวงนะคะ เด็กๆอาจจะเคยเห็นนะคะ แต่อันเนี้ยเป็นตัวอย่างที่คุณครูนายยกมาให้เด็กๆดูนะคะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะจะไปเจาะลึกเกี่ยวกับสัตว์แต่ละประเภทแต่ละลักษณะนะคะ ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้พร้อมกันเลยค่ะเด็กๆ ค่ะเรามาเริ่มนะคะ จากสัตว์ประเภทที่1เลยนะคะ เด็กๆรู้จักไหมคะ เป็นตัวอะไรคะ พี่ยีราฟของเรานั่นเองนะคะ พี่ยีราฟของเรานะคะ ลักษณะภายนอกของเขานะคะ ประกอบไปด้วยอะไรบ้างคะเด็กๆ ตา หู จมูก ปาก แล้วก็เป็นสัตว์ที่มีขา มีคอยาวนะคะ สัตว์ประเภทนี้นะคะเด็กๆ เขาจะมีจุดเด่นนะคะ นั่นก็คือคอยาวนะคะ เอาไว้สำหรับ เด็ดกินใบไม้นะคะสำหรับต้นไม้ที่มีขนาดสูงนะคะ เขาก็จะใช้คอยาวของเขาเนี่ยให้เกิดประโยชน์นะคะ เหมือนมือของเราเนี่ยใช้เอื้อมใช้เก็บนะคะ ใบไม้นั่นเองนะคะ แล้วก็สัตว์ประเภทนี้นะคะ เขาจะมีจุดเด่นอีกหนึ่งอย่างนะคะ เด็กๆก็คือเขาจะมีขาที่ยาวและแข็งแรงนะคะ เพื่อใช้ในการเคลื่อนไหวร่างกายของเขานั่นเองนะคะ เพื่อใช้ในการกระโดด การวิ่งไปในที่ต่างๆ นั่นเองค่ะเด็กๆ เอาละค่ะเด็กๆมาต่อกันที่สัตว์ประเภทที่2นะคะ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ยตัวอะไรคะ น้องปลานะคะ น้องปลาของเราเนี่ยอาศัยอยู่ที่ไหนคะเด็กๆอาศัยอยู่ในน้ำนะคะ น้องปลาของเราเนี่ยก็จะมีลักษณะพิเศษนะคะ เขาไม่มีขานะคะเด็กๆ แต่เขาเนี่ยสามารถว่ายน้ำได้นะคะทำไมถึงว่ายน้ำได้ เขาใช้อะไรในการว่ายน้ำนะคะลักษณะภายนอกของปลานะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนะคะ ตา ปากนะคะ แล้วก็หาง แล้ว สิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างนะคะ นั่นก็คือครีบนะคะ น้องปลาของเราเนี่ยก็จะมีครีบนะคะ ซึ่งครีบของเขานี่นะคะ ก็จะสามารถนะคะพาเขาให้ว่ายน้ำไปมาได้นั่นเองค่ะ แล้วก็หางของเขานะคะ ก็มีประโยชน์อีกหนึ่งอย่างก็คือทำให้เขาเนี่ยทรงตัวได้ดีในน้ำนะคะ สามารถว่ายน้ำไปไปมาได้นะคะ อันนี้ก็คือลักษณะทั่วไปของปลานะคะ แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะคะ ปลาเขามีเหงือกนะคะ เด็กๆเขาหายใจทางเหงือกนั่นเองนะคะสำหรับน้องปลานะคะ ค่ะเด็กๆเรามาต่อกันที่สัตว์ตัวต่อไปนะคะ เด็กๆรู้จักไหมเอ่ย มันคือตัวอะไรนะ พี่งูของเรานั่นเองนะคะ สัตว์ชนิดนี้นะคะ เป็นสัตว์ที่ไม่มีเท้าไม่มีขาใช่ไหมคะเด็กๆแต่เขาเนี่ยสามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ เขาเคลื่อนที่ได้อย่างไรนะคะเรามาดูลักษณะภายนอกของเขาก่อนนะคะ พี่งูนะคะ ลักษณะภายนอกของพี่งูนะคะ ก็จะมี ตา มีปาก แล้วก็มีลิ้นที่เป็นสองแฉกนะคะ ลักษณะของงูนะคะลำตัวเขาเนี่ยก็จะมีเกล็ดนะคะ เด็กๆมีเกล็ดนะคะ เขาใช้ ลำตัวนะคะในการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวนั่นเองนะคะ งูนะคะ มีหลายลักษณะนะคะ เด็กๆมีทั้งงูที่มีพิษ แล้วก็งูที่ไม่มีพิษนะคะ เด็กๆค่ะมาต่อกันที่สัตว์อีกหนึ่งชนิดนี้นะคะ เด็กๆเด็กๆเคยเห็นไหม สัตว์ชนิดนี้นะคะ จัดให้อยู่ในพวกสัตว์ปีกนั่นเองนะคะ ลักษณะภายนอกของเขานะคะ เขาก็จะมีปีกนะคะ มีตา มีปากนะคะ มีเล็บที่แหลมคมนะคะ แต่ละอย่างจะทำหน้าที่อะไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ ปากที่แหลมของเขานะคะ เขาก็จะเอาไว้จิกกัดนะคะศัตรูผลไม้อาหารนะคะ ส่วนเล็บนะคะ เอาไว้เกาะเอาไว้จับเหมือนกันนะคะ แล้วสัตว์ประเภทนี้นะคะเขามีจุดเด่นนะคะ เขามีทั้งขาแล้วมีทั้งปีกนะคะ จุดเด่นของเขาที่เห็นได้ชัดเลยนะคะ สัตว์ประเภทนี้ก็คือเขาสามารถบินนะคะ บินได้นะคะ ทรงตัวได้กลางอากาศนั่นเองนะคะ เด็กๆ อันนี้คือลักษณะของสัตว์ปีกนะคะค่ะมาถึงสัตว์ชนิดสุดท้ายนะคะ ที่คุณครูนายยกตัวอย่างให้เด็กๆดูนะคะ ก็คือพี่ช้างของเรานั่นเองนะคะ พี่ช้างของเราเนี่ยลักษณะภายนอกก็ไม่เหมือนคนอื่นแล้วนะคะ ไม่เหมือนกันตรงไหนคะเด็กๆพอจะรู้ไหม พี่ช้างของเราเนี่ยมีทั้งงวง มีทั้งงานะคะ แล้วก็ตัวใหญ่กว่าใครเขาเลยนะคะ เด็กๆ คนนะคะจึงนิยมนะคะ ใช้พี่ช้างนะคะในการลากจูงนะคะ ต้นไม้หรือว่าของที่มีขนาดใหญ่แล้วก็มีน้ำหนักมากนั่นเองนะคะ พี่ช้างลักษณะภายนอกของเขานะคะ ลำตัวของเขาเนี่ยถ้าเด็กๆสังเกตดีๆนะคะ เด็กๆใช้มือลูบสัมผัสเนี่ยตรงตัวของเขานะคะ เขาจะมีขนนะคะ พี่ช้างเนี่ยแต่ขนของเขาเนี่ยก็จะหยาบแล้วก็แข็งนะคะ แล้วก็ ที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือจะมีใบหูใช่ไหมคะ ใบหูที่ใหญ่นะคะ มีงวง มีงานะคะ เด็กๆ แล้วก็เป็นสัตว์นะคะที่มีพลังงานมากที่สุดเลยนะคะ ก็คือพี่ช้างของเรานะคะ สามารถดึงสามารถลากสิ่งของนะคะที่มีขนาดใหญ่ได้นั่นเองค่ะเด็กๆ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆสำหรับสาระดีๆ ที่คุณครูนายนำมาฝากในวันนี้นะคะ เด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะต่างๆของสัตว์นะคะ ตัวอย่างที่คุณครูนายนำมาให้เด็กๆได้เรียนรู้วันนี้นะคะ เป็นส่วนน้อยนะคะ เด็กๆอาจจะพบเจอสัตว์ต่างๆนะคะ มากกว่าที่คุณครูนายนะคะนำมาให้เด็กๆดูเป็นตัวอย่างนะคะ ค่ะก่อนที่เรานะคะจะไปทำใบงานแบบฝึกหัดนะคะ คุณครูนายนะคะ อยากจะให้เด็กๆนะคะ มาท่องคำคล้องจองพร้อมกับคุณครูนายอีกหนึ่งรอบนะคะจำได้หรือยังเอ่ยคำคล้องจองของเรา คำคล้องจองของเรานะคะ มีชื่อว่า สัตว์น่ารักนะคะ เราไปเริ่มกันเลยค่ะเด็กๆ สิงโตน่ารัก ร้องทักกระต่ายป่า หมีน้อยเลิงล่า เจ้าลาดีใจ ลิงจ๋อแสนซน พูดปนหัวเราะไก่ แมวเหมียวสดใส ช้างใหญ่ใจดี เด็กๆไปฝึกท่องกันมานะคะ เป็นคำคล้องจองง่ายๆ สั้นๆนะคะ แต่แฝงไปด้วยความหมายดีๆนะคะ เดี๋ยวนะคะเราไปเจอกันตอนทำใบงานนะคะเด็กๆ ค่ะ ต่อไปนะคะเด็กๆ เป็นใบงานแล้วก็แบบฝึกหัดนะคะ เราใช้แบบฝึกหัดเล่มเดิมของเมื่อวานนะคะ เด็กๆก็คือเล่ม ธรรมชาติรอบตัวนะคะ เมื่อวานเราทำหน้า 10 ใช่ไหมคะ 10 มี 1 กับ 0 ใช่ไหมคะ วันนี้นะคะ เราจะทำหน้าที่ 11 นะคะ 11 มี 1 กับ 1 นะคะเด็กๆเปิดเลยค่ะ เจอหรือยังคะ เมื่อเจอแล้วนะคะ เด็กๆนะคะสังเกตภาพนะคะ วันนี้จะเป็นการระบายสี แต่ว่าจะใช้สีคนละสีนะคะ มีสีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจพร้อมกันนะคะ เขาบอกว่านะคะ ให้เด็กๆเนี่ยสังเกตภาพนะคะ แล้วก็ใช้สีระบายลงไปในวงกลมที่อยู่ใต้ภาพนะคะ ด้วยมีข้อตกลงว่า สัตว์ชนิดไหนนะคะ ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ ให้เด็กๆเนี่ยใช้สีน้ำเงินนะคะ ระบายวงกลมใต้ภาพนะคะ ภาพไหนเป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นตัวนะคะ ให้ใช้สีน้ำเงินในการระบายลงไปในวงกลมนะคะ ต่อไป ให้เด็กๆสังเกตนะคะ ภาพไหนที่เป็นสัตว์ที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ เด็กๆ ให้เด็กๆใช้สีชมพูนะคะ ในการระบายสีลงในวงกลมใต้ภาพนะคะอ่ะอีกหนึ่งรอบนะคะ สัตว์ชนิดไหนออกลูกเป็นตัวให้ใช้สีน้ำเงินนะคะ ระบายลงในวงกลมใต้ภาพนะคะ ส่วนสัตว์ชนิดไหนที่ออกลูกเป็นไข่นะคะ ให้เด็กๆใช้สีชมพูนะคะ ในการระบายสีวงกลมใต้ภาพนั้นนะคะ อันนี้นะคะผู้ปกครองนะคะ สามารถอธิบายเพิ่มเติมให้เด็กๆฟังอีกหนึ่งรอบนะคะ เพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูนายนะคะ หวังว่านะคะ เด็กๆจะได้รับสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับลักษณะของสัตว์นะคะ แล้วนำไปต่อยอดความรู้ต่อไปนะคะ แล้วกลับมาเจอกันใหม่นะคะ เด็กๆในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ